สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มกราคมนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองนะคะ ที่มาส่องชาวธนูเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพูดคุยทำความรู้จักหรือว่า เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์นะคะ คบหาดูใจนะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูบางคนเนี่ย เอ่อ เลือกที่จะ รับโอกาสใหม่ๆนะคะ รับโอกาสใหม่ๆ ตัดความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกล ความสัมพันธ์ที่มีความต่างในเรื่องราวของอายุเชื้อชาติศาสนา นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค นะคะอ่าเนาะเลือกตัดออกไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามากับชาวธนูนะคะ ที่เข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ใหม่ๆให้นะคะ ประมาณนี้ หรือบางคนนะคะ คุยกับต่างชาติอ่าคุยคุยกับต่างชาติเพิ่งเพิ่งเริ่มที่จะพูดคุยกัน เพิ่งเริ่มที่จะเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ บางคนนะชาวธนูบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความคิดเห็นต่างกันอยู่ตลอดเวลา คือพอไพ่อัศวินดาบขึ้นมาค่ะ มันเป็นเหมือนกับว่า มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มีความต่างกัน ขิงก็ราข่าก็แรง แต่ก็ยังตัดกันและกันไม่ได้ ไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา สิ่งที่ทำให้ตัดกันไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องราวของผลประโยชน์บางอย่างนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ที่เอื้อต่อการที่ทำให้ชาวธนูไม่สามารถที่จะตัดคนคนนี้ออกไปได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีธนูลัคนาธนู ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในเรื่องราวของความรัก ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่ Hangman นะคะ ไพ่สามเหรียญค่ะ <coughs> และเป็นไพ่แปดไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คนที่โสดสนิทไปเลย มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับ connection ใหม่ๆนะคะ อาจจะมาในเรื่องราวของการงาน อาจจะมาจากการสื่อสารนะคะ การทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยอ่านะคะ คนใหม่ๆมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนบางคนเนี่ยที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาคาราคาซัง ไม่มองว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยหาทางออกนะคะ ซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนู กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธนูก่อนค่ะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่เจ็ด ไม้เท้านะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ ชาววันศุกร์นะคะ มีชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เอ่อคุณคิดยังไงกับเขา เอาจริงๆแล้วว่าตัวคุณน่ะ ก็มีความชอบคนคนนี้อยู่มากๆ อาจจะเป็นความรักเลยก็ได้นะคะ เอ่อแต่ตัวคุณน่ะยังแบ่งรับ นะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ ยังมีการแบบเหมือนกับตั้งกำแพงในใจอยู่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณตามหามานานเลยก็ได้ แต่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยตั้งกำแพงไว้สูงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คุณก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเขาคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่า เออ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ อ่า The Fool ค่ะ ไพ่หนึ่งอ้าวไม่ใช่ไพ่หนึ่งดาบไพ่เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธ อืมนะ มีชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวราศีกัน ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอ่อเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วว่าตัวเขา เขาตัวเขาคิดว่าคุณเป็นคนเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีแรงดึงดูด แล้วอยู่ด้วยก็มี ทัศนคติไปในทิศทางที่มันดี แต่บางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณยังไม่ได้ที่จะคิดจะจริงจังกับเขามากขนาดนั้น ตัวเขา อืม คิดว่าคุณน่ะ น่าจะ ไม่ได้จริงจังในเรื่องของความรักด้วยซ้ำไป นะคะ คิดว่าคุณคงเรื่อยๆกับเขาแหละ คงไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงขนาดนั้น อืม นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สิบ ถ้วย สองเหรียญค่ะ Tower นะคะ และเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วย ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ยังมีการสื่อสาร ยังมีการประคับประคองกันและกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา แต่ต้องระมัดระวังปัญหานะคะ ปัญหาที่นี้เป็นปัญหาของการสื่อสาร ของการคิดไม่ตรงกันนะคะ ของการแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีการทะเลาะ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุของความแตกแยก ความพัง ทลายในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือไพ่อนาคตซึ่ง เข้ามาเตือนนะคะ ดังนั้นไพ่บอกว่า ให้ใช้ความเข้าใจสื่อสารพูดคุย นะคะ อย่างอย่างเป็นมิตรอะเออไพ่ อัศวินถือถ้วยคือไพ่การสื่อสารอย่างเป็นมิตรนะคะ การใช้ความใจเย็น การใช้ความ เอ่อเอาใจเขามาใส่ใจเรา อืม นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเรื่องราวความรักในเดือนกันยายน ไพ่บอกให้ใจเย็น ใจเย็นนะคะ แล้วก็มองว่า เอ่อ เป็นช่วงเวลาของการรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มองความสัมพันธ์นี้ในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุด โดยที่ไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ใฝ่ฝันอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะ อืม เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ